الله أكبر الله أكبر.
ครับเนื่องจากได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เป็นประจำ และทราบว่าจะมีการ เลือกตั้งท้องถิ่นในเร็วๆนี้ ฉะนั้นในฐานะผู้นำทางศาสนา และผู้นำองค์กรของศาสนา ที่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง ตามหลักการของศาสนาอิสลามมาโดยตลอด และได้ติดตามดูแลความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้ง แต่ละระดับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย โดยเฉพาะในเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการให้สิ่งของที่เป็นสาธารณะ เช่นการให้เงินให้ทอง ให้วัสดุครุภัณฑ์อิฐหินดินทราย เครื่องขยายเสียงถ้วยชามเครื่องครัวหรืออื่นๆทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ จะนำมาซึ่งการได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง หรือได้เปรียบเสียเปรียบ ระหว่างคู่แข่งทางการเมืองในทุกระดับ และสำหรับ ผู้ที่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือว่ามีการทุจริตในเรื่องของการเลือกตั้งในทุกระดับทุกรูปแบบนั้นท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังได้ กล่าวโทษเอาไว้ว่าอัลรอชีวัลมุรตะชีฟินนาร์ ผู้ให้สินบนผู้รับสินบนหรือผู้ทุจริตในการเลือกตั้งทุกระดับนั้นฟินนาร์จะต้องเข้านรกทั้งคู่ เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นโทษที่หนักหนาสาหัสโดยเฉพาะในโลกหน้าอาคิเราะห์ ฉะนั้นในโลกนี้อาจจะ เรายังไม่ได้รับโทษนี้แต่วันที่เรากลับไปสู่พระผู้เป็นเจ้าเราก็จะต้องได้รับโทษดังกล่าวนี้ฉะนั้นจึงขอฝากกับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ของพี่น้องโดยไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและไม่มีการทุจริตในการเลือกตั้งเราจึงจะปลอดภัยทั้งทางกฎหมายบ้านเมืองและปลอดภัยในโลกหน้าอาคิเราะห์
الله أكبر الله أكبر.